นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิศ ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเชิญคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมงานมหาเทวาพุทธาภิเษกกุมารไอ้ไข่ไตรภาคีกุมารไอ้ไข่ดำกุมารไอ้ไข่แดงกุมารไอ้ไข่กุมารเทพแดนใต้แห่งเมืองนครศรีธรรมราชในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสองตุลาคมพ.ศ.
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เดอะทิศดอทคอม
ณ มณฑลพิธีสำนักสักยันต์อาจารย์อ๋อบ่อทองตำบลบ่อทองอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปประธานเจ้าพิธีกรรมอ่านองค์การบวงสรวงตามตำรับสายใต้โดยพ่อครูหมอเท่าเพชรผู้เรืองเวทสายใต้และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระเกจิคณาจารย์อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลเททองหล่อสามกุมารเทพแดนใต้ไตรภาคีนำโดยหลวงพ่อประสูติวัดในเตาจังหวัดตรังพระราชวิสุทธิกวีหรือพระมหาไมตรีวัดพระธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชพระเกจิอาจารย์ภาคใต้และอาจารย์ฆราวาสทั่วประเทศไทยมากกว่าหนึ่งร้อยสำนักทั่วประเทศไทยร่วมนั่งปลุกเสกไอ้ไข่ไตรภาคีสามกุมารเทพแห่งทิศทักษิณเมืองนครศรีธรรมราชงานนี้ห้ามพลาดผู้เข้าร่วมพิธีรับแจกไอ้ไข่ฟรี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิศดอทคอม
หนึ่งหมื่น องค์งานนี้ห้ามพลาดมหาพิธีเทวาพุทธาภิเษกไอ้ไข่ไตรภาคีอย่าลืมห้ามพลาดเปิดตำนานสามกุมารเทพแห่งเมืองนคร